สวัสดีครับ ผมอ้วนชัวร์ครับ พบกับรายการรถแซ่บเว่อร์ครับมาอีกแล้วครับกับรายการรีวิวรถของผมอ้วนรถแซ่บเว่อร์ครับ วันนี้ผมนำรถ Mercedes-Benz CLS 250 AMG เป็นตัวท็อปสุดของ CLS แล้วฮะ ปี 2015.2016 ตัว facelift ราคาเพียง 1,959,000 บาท กับเลขไมล์110,000 โล มาดูรายละเอียดกันดีกว่าครับ เป็นตัว facelift หรือ Minor Change แล้วนะฮะ หลังจากที่เขาผลิตออกมาปี 2011-2012 นะฮะ แล้วก็มาเปลี่ยน body หรือเปลี่ยนรูปลักษณ์ต่างๆเนี่ยนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นตัวกระจังหน้ามาปี 2015-16 ก็คือเป็นโฉมนี้แล้วนะฮะ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ก็มี Daylight Running มาให้พร้อม เขาเรียก Multi Beam LED นะฮะ ซึ่งตัวนี้ทำงานควบคู่กับพวงมาลัยนะฮะ ปรับเลี้ยวตามมุมองศานะครับ กระจังหน้าเป็น Diamond Grille นะฮะ กันชน AMG มี park sensor มาให้ 4 จุด ลิ้นกันชน AMG เป็นโครเมียมเลยนะฮะ ในส่วนช่วงล่างนะครับ ตัวนี้เข้ามาพร้อมกับล้อ AMG ขนาดขอบ 19 นะฮะ ชุดแต่งรอบคันนะครับ เป็น AMG ทั้งคัน กล้อง 360 องศาหรือกล้องรอบคันก็มีมาให้ที่กระจกมองข้างนะฮะ ระบบกุญแจเป็นระบบ keyless 4 บานนะครับ ใช้ปลายนิ้วสัมผัส เปิดปิดล็อกอัตโนมัตินะครับ หลังคาเป็นหลังคาสลูปนะฮะ ในส่วน detail รอบคันสีสันคันนี้เป็นสีดำนะฮะ รถเก็บรายละเอียดมาให้เป็นที่เรียบร้อย เดี๋ยวเราไปดูออปชั่นภายในกันดีกว่าไปนะครับ มาดูในส่วนด้านในกันบ้างนะฮะ ในตัว CLS AMG ตัวนี้นะฮะ เบาะหนังน้ำตาลตัดด้วยคอนโซลดำนะครับ พวงมาลัย AMG ท้ายตัดนะครับ เลขไมล์อยู่ที่ 119,162 กิโลนะครับ ส่วนพวงมาลัยเป็น multifunction มา 2 ฝั่งซ้ายขวานะครับ ด้านซ้ายก็ควบคุมเกี่ยวกับมัลติมีเดียหรือตัวฟังก์ชันของตัวรถนะครับ ส่วนด้านฝั่งขวานั้นก็จะเป็นโหมดการรับสายโทรเข้าโทรออกนะครับ สั่งงานด้วยเสียงเพิ่มเสียง volume นะฮะของวิทยุนั่นเองนะฮะซึ่งจะทำงานนะครับได้อำนวยความสะดวกได้อย่างง่ายดายเวลาการขับขี่นั่นเองนะฮะส่วนหลังพวงมาลัยนะฮะก็จะมีระบบเกียร์ Paddle Shift มาให้นะฮะสามารถปรับ change เกียร์หรือปรับเพิ่มเกียร์ทดเกียร์ซึ่งจะสามารถปรับได้ที่หลังพวงมาลัยคันเกียร์เป็นระบบคันเกียร์คอนะฮะส่วนด้านฝั่งซ้ายมือของผมนะฮะก็จะเป็นโหมด Cruise Control นั่นเองตรงนี้ก็มีมาให้นะฮะส่วนแผงข้างประตูฝั่งขวานะฮะก็จะมีปรับเบาะของไฟฟ้าคู่หน้ามี memory ให้มาให้ 3 จุดเลยนะฮะมาดูคอนโซลกลางบ้างนะฮะในส่วนตัว CLS Minor Change 15-16 แล้วเนี่ยรูปทรงของจอของเขาเนี่ยนะฮะถ้าเป็นตัวเดิมจะเป็นจอฝังภายในนะฮะแต่ถ้าเป็นตัว Minor Change แล้วเนี่ยเขาจะเป็นจอลอยมาสามารถควบคุมด้วยจอยที่คอนโซลตรงเท้าแขนตรงนี้นะฮะฟังเพลงเชื่อมต่อบลูทูธเชื่อมต่อ USB อะไรต่างๆได้ตัวนี้ก็มี Navigator ในตัวนะฮะเพิ่มตัวนำทางนะฮะ อำนวยความสะดวกในการขับขี่ได้อย่างดีเลยทีเดียวนะครับขยับลงมาเครื่องเล่น CD ก็จะเป็นสวิตช์ม่านไฟฟ้าหลังนะครับเวลากันแสงกันแดดอะไรก็สามารถกดเปิดปิดสวิตช์ตรงนี้ได้เลยนะฮะทำให้ผู้โดยสารด้านหลังเนี่ยครับนั่งสบายไม่ร้อนเลยนะครับแล้วก็มีโหมด Eco นะฮะตัวนี้ก็สามารถเปิดปิดได้นะครับและอีกตัวหนึ่งก็จะเป็นระบบ Park Sensor รอบคันของตัวรถนั่นเองนะฮะในส่วนตรงนี้ก็สามารถปรับได้นะฮะเราสามารถเปิดปิดได้นั่นเองนะครับ ระบบแอร์ปรับความเย็นได้2ฝั่งซ้ายขวาระบบ Duo เลยฮะนะฮะสามารถเลือกปรับได้อย่างฝั่งซ้ายก็ปรับได้อีกในอุณหภูมิหนึ่งฝั่งขวาก็สามารถปรับได้นะฮะมาดูนะฮะตรงอย่างที่บอกไปเป็นตัวจอยควบคุมจอ command นะฮะตรงนี้นะฮะดูด้านซ้ายสุดก็จะเป็นโหมดการขับขี่นะฮะในตัวนี้ก็จะมีมาให้ทั้งหมด3ระบบนะฮะไม่ว่าจะเป็นระบบ Eco นะฮะระบบ Manual แล้วก็ระบบสปอร์ตนั่นเองนะฮะ นี่ ส่วนด้านบนหลังคานะครับหลังคาของเราก็จะมีตัวสวิตช์เปิดหลังคาซันรูฟตรงนี้ให้นะฮะภายในนะครับต้องบอกว่ารถคันนี้ค่อนข้างสวยมากๆความสะอาดนะครับความเรียบร้อยภายในคันนี้เกือบ 99.99% เลยนะฮะค่อนข้างเรียบร้อยมากๆเลยทีเดียวสำหรับใครที่ได้คันนี้ไปต้องบอกว่าแทบจะไม่ต้องเก็บรายละเอียดอะไรเลยนะครับ เอาละครับเดี๋ยวเราไปดูด้านหลังตัวรถภายนอกตัวรถและห้องเครื่องกันดีกว่านะครับคันนี้มันถึงจะครบการรีวิวของอ้วนรถแซ่บเว่อร์ไปดูกันครับมาดูในส่วนด้านท้ายนะฮะ facelift ไฟท้ายเขาก็จะเป็นไฟท้ายตัวใหม่นะฮะแล้วก็เป็นไฟ LED นะครับฝาท้ายของเขาเป็นฝาท้าย ไฟฟ้านะฮะมีสวิตช์เปิดปิดนะฮะอยู่ตรงด้านท้ายในนี้นะฮะตัวนี้เขามีมาให้ในตัว AMG นะครับส่วนด้านหลังนะฮะในรูปทรงตัวซีดานสปอร์ตแล้วเนี่ยช่องเก็บของสัมภาระก็จุได้ค่อนข้างเยอะหลายลิตรมากเลยทีเดียวนะครับ มาเปิดท้ายดูด้านล่างก็จะมีล้ออะไหล่แม่แรงช่วยเหลือฉุกเฉินยังอยู่ครบถ้วนสมบูรณ์ตรวจสอบตัวรถด้านท้ายก็ไม่มีการ ซ่อมแก้ไขดัดแปลงนะฮะหรือว่ามีการทำสีใดๆมาทั้งสิ้นนะฮะไม่ว่าจะเป็นตะเข็บฝากระโปรงนะครับรางน้ำฝนเม็ดอาร์คทุกอย่างนะครับเดิมๆจากโรงงานทั้งหมดนะครับ รถคันนี้อยู่ในสภาพที่เรียบร้อยไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมตัดต่อและกอไม้นะฮะภายนอกโลโก้ CLS 250D นะฮะโลโก้ Mercedes-Benz ยังอยู่นะครับกันชนหลังนะฮะก็เป็นกันชนหลัง AMG นะฮะ ตั้งแต่หัวจรดท้ายนะครับมาจนถึงรอบคันรถคันนี้เก็บสีเก็บรายละเอียดมาเป็นที่เรียบร้อยนะฮะให้เห็นได้ชัดว่ารถคันนี้นะฮะภายนอกสภาพเนี่ยเหมือนใหม่เด๊ะๆเลยครับส่วนเปิดห้องเครื่องออกมาแล้วนะฮะเครื่องยนต์ 2,200 ซีซีนะครับเป็นเครื่องยนต์ดีเซลแรงม้าของเขาอยู่ที่ 204 แรงม้า ความเรียบร้อยของตัวรถนะครับน็อตฝากระโปรงหน้าซ้ายขวาเดิมแก้มหน้าซ้ายขวานะน็อตไม่มีการขันไม่มีการเก็บสีใดทั้งสิ้นเรียบร้อยสมบูรณ์และรถคันนี้เราล้างทำความสะอาดมาให้เสร็จหมดเรียบร้อยแล้วนะฮะ เราดูแลความสะอาดให้เป็นที่เรียบร้อยทั้งหมดนะฮะในส่วนตัวนี้นะฮะมาสรุปกันดีกว่าครับใน Mercedes-Benz CLS 250 AMG ตัว facelift ปี 2015.2016 เลขไมล์ 110,000 กว่าโลกับราคาเพียง 1,959,000 บาท ราคานี้นะครับท่านใดที่สนใจนะครับโทรมาสอบถามรายละเอียดได้ที่เบอร์ 082-856-0000 หรือ add ไลน์มาพูดคุยกันได้ครับที่ @ นำหน้า ADD 999994 ตัวนั่นเองครับสำหรับรายการรถแซ่บเว่อร์วันนี้ครับผมอ้วนรถแซ่บเว่อร์นะครับเมื่อถึงช่วงท้ายรายการนะครับใครที่ชอบคลิปนี้ฝากกดติดตามกดกระดิ่งกด Subscribe กดทุกอย่างที่มีให้กดฝากกดให้ด้วยนะครับผมและก็เดี๋ยวเราคอยติดตามชมว่ารถคันไหนจะมารีวิวให้ท่านดูก่อนใครวันนี้รายการรถแซ่บเว่อร์ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า 8,000 คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา carforsure.com.